สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของฮานอยสูตรวัดใจในวันที่1 พฤษภาคม 2564 ค่ะ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนจะไปชมเดี๋ยวเราจะมาสรุปของวันที่ 30 กันก่อนจ้า มาดูผลกันเนาะพี่น้องจ๋าน้องหวึ่ง ให้ 4 7 แล้วก็วิ่งรูดที่ 7 เนาะผลออกมาก็ 79 นะคะ มี 7 นะคะ 79 เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องค่ะนี่ก็เข้านะคะเด่น 7 วิ่งรูดที่ 7 แล้วก็ในตารางกำลังวันมีทั้ง 79 ด้วยนะคะ ส่วนล่างพิเศษนะคะ ล่างพิเศษมี 95 น้องหวึงก็หลุดไปนะคะ แต่ว่าในตารางกำลังวันมีนะคะ 9559 นะคะ พี่น้องคะ มาดูนอยปกตินะคะ นอยปกติออก 36 บน แล้วก็ข้างล่าง 31 เนาะ น้องหวึงก็หลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าหลุดนะคะ VIP ออก 51 นะคะ 51 แล้วก็ 49 51 น้องหวึงก็หลุดค่ะพี่น้องคะแต่ว่า 49 น้องหวึงก็เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปแล้วฮานอยสูตรวัดใจสูตรนี้ก็เข้าพิเศษบนตรงๆนะคะ แล้วก็ VIP 49 ตรงๆ เข้าเด่นเข้ารูดวิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ตารางกำลังวันก็เข้าทั้ง 79 แล้วก็ 95 นะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันที่ 1 นะจ๊ะ 1 พฤษภาคม 64 นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางฮานอย แนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ แนวทางฮานอยสูตรวัดใจเห็นชัดไหมคะ กล้องน้องหวึงก็ไม่ค่อยโฟกัสพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็จะมาให้ เด่น แล้วก็ วิ่งรูด เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางค่ะ พี่น้องคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เด่นน้องบึงก็จะให้เด่นที่3กับ5นะคะ พี่น้องคะ สายรูดสายวิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งที่5นะคะ มาดูกันว่า3มีอะไรบ้างนะคะ 30 32 34 36 37 38นะคะ มาดู5นะคะพี่น้องจ๋า5ก็จะมี51 52 54 56 57 58นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวนะเห็นชัดไหมคะ เสร็จแล้วน้องหวึงก็จะมาตีตารางกำลังวันให้นะคะ ตารางกำลังวันของวันนี้นะจ๊ะ ก็จะมี4นะคะพี่น้องค่ะ มี4มี5มี1แล้วก็มี6นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ